อ้า
เยอะ
เจนันเกมมิ่งซื้อขาย DM ล้วน ID ดอม ID พร้อมเล่นราคาถูก รับดึงนักเตะปลอดภัย 100%บริการ 24 ชั่วโมง มี ID ROV และรับเติม eFootball Mobile ราคาถูกด้วยนะครับ สนใจติดต่อเพจเจนันเกมมิ่งได้ที่ด้านล่างเลยครับผม โอเคครับผม พี่โทนี่ครับ
สวัสดีครับ
ปกติผมชอบเล่นการพนันมาก
เฮ้ย
และผมก็งงนะ ว่าทำไมวันดีคืนดีอ่ะ
ว่า
เกมที่เรารักอ่ะทำเว็บพนันออกมา
อุ้ย
ผมก็หวังว่าเด็กๆอ่ะจะไปบอกนะว่าตำรวจตำรวจจับกาลีน่าหน่อย ไอสัตว์ เปลี่ยนจากเงินจริงเป็น cash แล้วเอา cash มาลุ้นแจ็คพอตเอา cash กูกลับมา ดีเนาะ เป็นการพนันที่ดีเนาะถอนเงินจริงไม่ได้ด้วย ถอนได้แต่ cash ฮะอ่ะ
ครับ
งั้นก็ลองดู สัก 10,000อ่ะเนี่ยผมเตะไปแล้วอ่ะ
เอาเลย ครั้งแรกก่อน นี่ไงเห็นไหม
อ๋อมันครั้งละ3
ไอเนี่ยถ้าสมมติถ้าตรงกันสามปุ๊บมันจะได้อันนี้สองดาวทางขวาคุณเห็นไหม
2ดาว ได้ BP BP แจ็คพอต BP BP แจ็คพอตคืออะไรอ่ะ
อ่าเนี่ย อ่านั่น
อันนี้เหรอ
ก็นั่นแหละมันก็จะ random ข้างในมันก็จะ random ข้างในอีกเข้าใจไหมคุณ
โห ง่ายๆเลยคือถ้าเกิดผมอยากได้ cash ก็คือ
ต้องเอาแบบแจ็คพอตแจ็คพอตแจ็คพอตถูกต้อง
3 อันโหเหี้ยเอ้ย
ซึ่งมันยากไงนี่คือคำว่าสล็อตครับคุณบอล
ไอ้เหี้ยแม่งคือการพนันชัดๆ
อ้าว
การพนันเหี้ยๆอันนี้พูดเลย
คุณลอง คุณลองไหมคุณกดคุณจริงๆผมแนะนำว่ากด50 ครั้งมันดีสำหรับผมนะ
อ่ะผมลอง50 ครั้งก่อนเลยแล้วกัน
แล้วคุณลองเช็คด้วยว่าได้กี่ดาว
ไม่ต่างกับเว็บพนันเลยเหี้ย
เฮ้ย
นี่ครั้งแรกได้อันนี้ได้อะไรอ่ะ
คุณลองเนี่ยคุณลองไล่ดูคุณลองไล่ดู
เฮ้ย ทำไมมันเร็วจังเลยอ่ะ
เออนั่นแหละมันเร็วไง
อ๋อมันรวบรัดเหรอ
ใช่ถ้าคุณได้บวกห้าแสดงว่าดีแต่ถ้าไม่มีบวกห้าก็แสดงว่าไม่ถูก
โห
อันนั้นไม่ถูกไงอะไรอย่างงี้ปั่นไม่ถูกอะไรอย่างงี้
โหเหี้ยมากพี่โหไม่ถูกหมดเลย
นี่อยู่ที่ดวงไงนี่คือคำว่าสล็อตครับคุณบอล
โอ้โห เหี้ยมากเดี๋ยวลองกดดิ
คุณดูข้างล่าง โอ้คุณกดเลย
โอ้โหพี่
อ่านั่นแหละแล้วคุณ
เหี้ย
แป๊บไปแล้วนะ100 ดาว
กดแม่งเลยกดแม่งเลยเอา
หมดตัว
โอ้โห
เอ้ยคุณลงดีๆเพราะว่าผมต้องไล่รูเรื่อยๆโอ้โหบวกหนึ่งบวกหนึ่งเฮ้ยบวกห้าเนี่ยแต่ไม่ค่อยดีเท่า
เนี่ยห้า อันนี้ถือว่าเยอะเหรอ
เยอะเยอะเยอะ บวกห้าดีสุดครับคุณบอล
อยากได้ cash อะอยากได้แจ็คพอตนะ
บวกหนึ่งน้อยสุด คุณก็อธิษฐานนะ
บวก5คืออันนี้โอ้โหแม่งต้องได้ซ้ำกัน3อันเลยนี่หว่าเกิดบวก5ต้องเข้าอันเดียว
ใช่ ได้ปุ๊บแล้วก็มา
ก็คือสล็อต
ใช่ก็ต้องได้ random ข้างในอีกไง
ลองดูดินะ โอ้โหพี่
ได้ไหมครับเอ๊ะตอบ
ไม่ได้เลย
อืม
คือแจ็คพอตมีแตกจริงมะเนี่ยกูถามก่อน โอ้โหพี่ หนักอะ
อืม
หนักอึ๋งเลยว่ะ เพิ่งได้แค่200ดาวเองอะพี่
อืมนั่นแหละหนักจริงครับพี่โอ้
50 50ไปอีกเหรอ กดไป
มีไหมบวกห้า
โอ้โหไม่มีพี่
มีไหม
ไม่มีเลยครับ
เฮ้ยโอ้โหรอดการจับกุมได้ไงในบวกห้าเนี่ย
เฮีย กิจกรรมอะไรเนี่ยได้กลิ่นความเจริญของกลิ่นนี้แล้ว กลิ่นหีอะดิครับกูได้แต่กลิ่นหีกลิ่นเกลือเนี่ยครับเค็มๆอ่ะ
กินข้าวจะเลย เฮ้ย
ไปกดแม่งรัวๆเลยอ่ะพี่อะ
โอ้บอกเลย
กดดีเฮ้ย
เพลินเพลินเลยโอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวแคสกูลดเยอะป่ะเนี่ย เฮ้ย เกือบบวก2
เฮ้ย เกือบต้องดูอันหลังเฮ้ยบวกหนึ่งโอ้โห
โหพี่
บวกห้ามีไหม
ไม่มีเลยตั้งแต่เล่นมาเนี่ยไม่รู้กี่ครั้งเนี่ยบวก5ไปครั้งเดียวเองอะ
ครั้งเดียวเอง
ผมถอนตัวทันไหม
อืม
ไม่ทันเนี่ยไม่ทันไม่ทันนะ
คุณลงแล้ว กำลังมันกันเฮ้ยเฮ้ย
ลงหางเสือแล้วเอ้ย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 ไปดิอ้าว
เฮ้ย อะไรวะดูดิดูดูก่อนต้องดูข้างในก่อน
เมื่อกี้เหมือนโดน 3อันรั่วอ่ะ
ใช่ใช่คุณต้องดูข้างในก่อน
เฮ้ย
ดูข้างในเฮ้ยดูดิดูดิ
เอ้ยเอาได้แค่อันแรกอ่ะพี่เอ้ย
เอ้ยเอ้ย โอ้โหเย้ย
ไอ้สัส
เฮ้ยคุณต้องเอาเออ
เนี่ยมึง FC สัก 3อันหน่อยได้ไหม FC ตรงนี้เผื่อได้แคสกลับมาได้ไหมได้ไหมกาลีน่าถ้าเกิดกิจกรรมกูเล่นแล้วดีอ่ะคนดูเล่นตามอยู่แล้วไอ้ควาย
เยอะ เสียดาย โอ้ยมันเลยวะ
กาลีน่าไอ้นรก
มีไหม
ไม่มีอ่ะดิพี่เอ้ย
เฮ้ย
ผมไม่มีเลยพี่
รอดการจับกุมได้ไงบวกห้าไม่มีเลยเหรอโอ้โหดาว
โอ้โห กาลีน่า ขนาดแบบมันเป็นการพนันที่คนมาสุ่มกันเองมึงยังล็อกเลทอะไรขนาดนั้นนะเพื่อน
อืม
งงอ่ะ กี่ดาวแล้ว600กว่าดาวแล้วใกล้จะ หมดแล้วเนี่ย
เฮ้ย
คุณเอ้ยอะไรอ่ะ
ลุ้นไง
ไม่มีอะดิ
มีไหมโอ้
โอ้โห
ยังไงเดี๋ยวเนี่ย
เอากดแม่งอีกดิ
มันอยู่ที่ดวงเลยว่ะ
มันอยู่ที่ล็อกเลทไม่อยู่ที่ดวงแล้วเนี่ย
อ๋อ
กดแม่งไปเรื่อยเลยว่ะพี่เฮ้ยล็อกเลทเหรอ เฮ้ยมีบวก5โอเคโอ้แต่บวก5ทำไมผมได้แต่อันนี้วะพี่ เนี่ยอันเนี้ยมันไม่แบบมีบวกปรุงบวก8หรืออะไรดีๆมาบ้างวะ
นั่นน่ะสิ ผมได้อัน นั้นนะผมได้บวกแปดอันล่างนะไอ้ที่ลุ้นบวกแปดนั่นแหละผมได้
คุณได้ไหนคุณได้นี้เหรอได้
เออใช่ขวาสุด
อ๋อได้ขวาสุดได้กากสุดอยู่ดี
ใช่ใช่
เฮียอะไรวะ เฮ้ยมาหน่อยมาหน่อยดิมาหน่อยดิ
โห เอ้ย
ไม่มีว่ะพี่เอ้ย มันยากอะไรอ่ะยากเย็นเฮียอะไรของเขาวะ
มันยาก
ผมคงไม่เหมาะกับการแทงสล็อตว่ะเอาจริง
คุณแทงคุณจะแทงอะไรครับ
แทงหีอย่างเดียวตอนเนี้ย เฮียเอ้ย โหดูดิ
ไม่มาเหรอไม่มาเลยว่ะ
พี่อะไรอ่ะ
เฮ้ย นั่นน่ะดิ
อะไรอ่ะ
ไม่มาเลยว่ะ
แรงนี้ของข้างในแม่งก็สุดเกลือเลยดิสุดปังเลยดิ โอ้โหโอ้โหดูดิได้หนึ่งอันเนี้ย
โอ้โหอ่า มีไหม
ไม่น่ามีว่ะพี่
ไม่มีไม่มีไม่มีว่ะนี่คือกวาดสายตาแบบไว
โอ้โหนี่กูแบบ ไม่มีเอากดแม่งต่อเอา นี่จะหมดแล้วเนี่ยอะไรเนี่ย
ๆมัน คุณกดมันมือนะ
มีคนบอกพี่กดทีละ10ดูก่อนไหมเผื่อจะดีขึ้น
อ่ะคุณลองดูไหมอ่ะ
อ่ะ ใกล้จะครบแล้วด้วยเนี่ยเพิ่งมา10 เหี้ยตอนจะหมดแล้วเนี่ย10,000เนี่ย
อาจจะครบ
เออ มีปะ
มีไหมไม่มี
เหมือนเดิม
สล็อต
เหมือนเดิมครับน้อง เฮ้ยโอ้โหนึกว่าเข้า BP พี่อ่ะ โอ้โหหนักว่ะ หนักอึ๋ง โอ้โหหนักอึ๋ง
ไม่มา
หนักอึ๋ง
รอดกัน
อ่ะกดทีละ10แล้วกันมันใกล้ครบละพี่
ไปครบแล้วอ่ะ
หนักอึ๋งจ้าเวน
ไม่มา
โอ้โห ขอบคุณกิจกรรมดีๆที่การีน่าเอามาให้เราเล่น กูประชด เฮ้ยอ่ะโอ้โหแม่ง
เฮ้ยบวกห้าโอ้โหอันนี้อีกแล้ว
ทำไมได้แต่อันนี้อันนี้มันง่ายสุดอันนี้ง่ายสุด
อันนี้อีกแล้วอ่ะ ใช่ใช่อืม
กูเอาเงินที่กูเติมไปแทงบาคาร่าของจริงดีกว่าเฮีย โอ้ กระจอกสะถุนนี่เฮีย
อ่ะครบแล้วอ่ะ
อ่ะ อันนี้เอาไหนพี่
คุณใจ ผมมาเลือกบวกห้าคุณเลือกก่อน
อ่ะผมเลือกบวก5ตามคุณ
อ่า
จบนะ
อืม
เลือก
อ่า
เอา
ได้เดียวได้เดียวได้เลือกจากหนึ่งในสองอ่ะ
ได้ไหนอ่ะ อันนี้เลือกไปแล้วอ่ะอันนี้อะไร
อ่า บวกห้าผมบวกห้าครับ
อ่ะงั้นผมเอา icon
แล้วแต่คุณ
ต้องแล้วแต่ผมอยู่แล้วล่ะ
อ่าได้คุณได้
อันนี้คุณอะไร
อันนี้คือสูสีนะ22 U ก็ได้22 SR ก็ได้แล้วแต่คุณ
หูแต่มันดับ100กับดับ15เลยนะ
อ่าได้หมดอ่ะคุณเลือก
มันต่างกันไงดับ15มันของแพงว่า23 HR
ก็ได้ผมได้ซิดเน่โกวูอ่ะหมื่นกอเอ็มอ่ะ
อ่ะงั้นผมเอาอันนี้แล้วกันผมรู้เอานี้ผมรู้เอานี้
บวกห้า เออรุด
อ่ะแล้วอันนี้คุณเอาอะไร
อ่ะผมกดผม
RTN กับ Best World ครับ
อันนี้สูสีมากน้องๆน้องๆเขาเลือกเบสเวิร์ครับกัน
อ่ะงั้นผมเลือกตามน้องๆอ่ะและอันเนี้ย
อ้าว
คุณเลือกบวก8ชัวร์หรือคุณเอาไปลุ้น
ครับ น้ำเงินน้ำเงินผมน้ำเงินน้ำเงิน
อ่ะผมเลือกตามคุณนะ อันนี้คุณตอแหลผมไหม
ใช่ครับ ไม่ครับไม่
ดูน้ำเสียงคุณแบบคุณรับแหล่นะอันนี้คุณเลือกอะไร
อันนี้คือ ไม่รับแหละ เอาเอ็นอยู่แล้วคุณเออ
อ่ะ อันนี้เรารู้กันเรารู้กันมีแต่คนกระจอกเท่านั้นแหละที่ไม่เลือก
เอ็นอยู่แล้ว รู้ กัน
อ่ะและอันเนี้ยผมรู้คุณเลือก icon
MC ครับ
อ่ะงั้นผมเลือก icon บ้าหรือไงล่ะอันนี้เลือก icon นี่ควายเลยดิ อ่ะอันเนี้ยอันนี้ชัดเจนเนาะไม่ต้องเอา icon หรอก
โอ้โหชัดเจนชัดเจนชัดเจนลอง
เนี่ยอันนี้ก็ชัดเจนเนาะ icon แม่งก็ลุ้นยากนะอันนี้ก็ลุ้นยากเหมือนกันแต่ว่า
ชัดเจน
ต้องเอาอะนะครับ
E21 มาแน่
เนี่ยก็10,000เนาะคือครบ 1,500เหมือนแบบเหมือนทีมงานแม่งกะไว้แล้วว่าจะเอาครบแม่งคือ 10,000อะ
ครับ อุ้ยเอา เอ้ยครบแล้วเหรออุ้ยไวจัง
ไวดิแม่งแดกเงินขนาดนี้ไอ้เหี้ยแม่งโบนัสแม่งไป500,000แล้วอ่ะพี่
โอ้โห
คือเอาจริงอะแม่งแบบเหมือนล่อเมาเลยนะเหมือนล่อแมงเมาอะ
เออ
การพนันไอ้เหี้ยน้องการพนันแป๊บเดียวกูหมดไป10,000เนี่ยอ่ะเดี๋ยวไปดูในเกมแล้วกัน มาครับน้อง พี่โทนี่เงินเอ็มมันเยอะไหม10,000อะ
ไม่น้องนับน้องๆบอกไม่เป็น
265 เอานับเถอะนับเถอะ
อ่า
โหถึงแสนไหมเนี่ย โหพี่
เฮ้ย
แสนกว่าวะ
แสนกว่าเอ้ยมันจะดีกว่ากิจเฮ้ย
เฮ้ย
มันดีกว่าเลยเนี่ย
ประมาณ130,000ป่ะ265 135,000
โอ้โห
โอ้ยเหี้ย
ธรรมดาธรรมดาธรรมดา
นั่นเอะโหพี่ อันนี้คือการ์ดเราต้องไล่เปิดอันไหนวะเนี่ยบวก5หรอ
บวกห้า
การ์ดแม่งเยอะแต่แม่งดูเกลือเกลือ อ่ะเดี๋ยวไล่เปิดบวก5ไปก่อนเลยนะแล้วก็ซัดแม่งให้หมดเลย แล้วก็ไปวัดกันที่บวก8ซึ่งเอาจริงบวก8มีน้อยมากไอสัตว์คลิปกูจะหมดเร็วปะเนี่ย ไอเหี้ยคลิปกูจะตัดต่อได้ไหมเนี่ยพี่โทนี่เอ้ย
แป๊บเดียวเดียวได้อยู่แล้ว
เดี๋ยวเราแบบเดี๋ยวเราก็อาจจะแบบมีพูดคุยกันดึงเชงนิดๆหน่อยๆ เพื่อให้คลิปมันได้หน่อยถูกไหมคุณโทนี่ อ่ะคุณเห็นจอไหม
เฮ้ยครับ
อ่ะลุย
อืม
ไฟมา icon โรนัลโดโอ้ CAM ว่ะกาก้าเหรอ
อ่า
เหยินหรือกาก้ากาก้าโอ้โห10,000 เดียว อ่ะโอเคไม่มีอะไรไม่มีปัญหา อันของไล่ดวงอยู่แล้วครับน้องอีกอันนึงคือดิมาเลีย3,000 M ถ้าเกิดโดมานี่คือจบเลยนะโหพี่โทนี่แม่งหมดเลยว่ะ
happy อ้าวหมดแล้ว
มีบวก8แม่งเหี้ย10,000มึงให้กูเปิดแค่นี้1 2 3 4 5 5ใบเองว่ะพี่โทนี่เอ้ย ไอ้เหี้ย 10,000ไอ้สัตว์
ไวจัด
โอ้อะใบนี้ต้องคัดไหมวะพี่
ผมไม่คัดนะเพราะว่ามันคัดยาก
ผมเชื่อพี่นะ
120 ขอบคุณครับ
ผมหวังว่าพี่คงไม่แลบแหล่ใส่ผมนะ
โรนัลโดรุยราซโดเดอริมา
โรนัลโดหลุยส์นาซิโลเดลิมาขอบคุณครับคุณโทนี่
ไม่ไม่ ไม่มาไม่มา
มาดิ
<laughs> มามา
อ่ะ ไฟมาก่อนไฟมาก่อนไฟมาก่อน
เฮ้ย
สเปน CDM เซอร์จี้บูสเกตครับคุณโทนี่
โอ้ยของดีของดี
เซอร์จี้บูสเกตครับ สัตว์เอ้ยกระจอก 20,000 M เองเหรอวะ ฮะ
นั่นน่ะสิ
เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณบอสการล้างซวยครับคุณบอล
อะไรวะ อ่ะ ผมมี 21U 21U คุณคัดไหมคัดใช่ไหมอันต้องคัดแหละ22พูดผิด
คัดคัดคัด
คัดเถอะพลังต่ำๆแม่งอยู่เยอะตัวบักอ่ะตัวบักอ่ะนะพี่นะ
มาแล้วครับ
และทำไมผมเหลือโทโมรีไว้ตัวนึงพลังไม่น่าขึ้นแล้วแม่งตกรอบ
ก็ถือว่าให้ต่างหน้าให้ดูแบบคนนอกแหละตอนนี้
ถือว่าต่างหน้าถ้าเกิดมึงกล้าออกมามึงก็ออกมาแก่ แค่แหละ โอ้โหพี่โทโมรีไอ้สัตว์เอาไม่ใช่โทนาลี่
โอ้ย มันจะดีนะน้องๆจะชอบใจได้คุณบอล
<laughs> อ่ะไปกดเลย
เฮ้ย ทำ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 
แทมแทมแท้อ่ะคุณโทนี่บราซิลเฮ้ย
ทำทำ อุ้ย เฮ้ยซีดานวะ
เปิดตีพี่กระจอกไอ้ที่ กระจอก
อ่ะที่คุณดีเลย
อันนี้คือกระจอกป่ะ
ก็ราคาดีอยู่นะผมว่า60,000ถือว่าดีนะผมได้30,000เอง
ไป ถือว่าโอเคถือว่าโอเคอะไรขนาดต่างชาติเพียงรีบไถก็มันบอกมันชอบวิดีโอกูถึงแม้มันจะแปลไม่ออกฟังไม่รู้เรื่องแต่มันสนุกก็ donation น่ะ donation please by super thanks super chat เข้าใจไหมก็เขาไม่มีวอล wallet อะไรอย่างงี้ไง มันก็ super thanks ได้อ่ะใบนี้เลย
ครับ
อ่ะคุณได้อะไรไปเนี่ยคุณเทียบกับผมอ่ะ
จำไม่ได้แล้ววะ
ต้องมีอะไรผิด
เอ้ยเป็นเฮียอะไรเฮียเวเฮ้ยคนเขาเติมกี่กันเป็นหมื่นไอสัตว์ผิดพลาดอะไรเฮ้ย
เอ้ยแต่คุณเรียนเขาก็เติม
เอาเหรอเขาเกลือยัง
เขาไว โอ้เรียบร้อยแล้วไวเลยคนนี้
อ่ะเขาเติมก่อนเขาบ้านเลยเหรอ
เขาไปก่อนผมอีกคนนี้
แล้วเขาคุ้มไหมคุณเวอ่ะ
คุณเวย์บอกไปสิคุณไหม
ผมได้อะไรนะคุณโทนี่คุณบอกเขาไป
โอ้โหผมจำไม่ได้เลยเพราะตัว
ตัวดี
อะไร
ไม่ดีเลย
ที่สุด
นะกุลิตอะไรนะคุณ
โคลิดเหรอใช่เหรอ
กุลิขาว
บอกเขาไปดิ
อ่ะใบนี้คุณได้อะไรคุณโทนี่คุณพูดมาก่อนผมอยากเปรียบเทียบคุณแค่นั้นแหละ
ผมได้แคปหรือเปล่า
อ่ะคุณเกม
แคปครับ ผมน้อยครับผมไม่เท่าคุณหรอก
โอเคผมว่าแคปหมูแคปหมีแคปหี
อ๋อผมจำได้แล้ว
วาย ไม่ใช่ไม่ผมด่าน้องที่อยู่ในสนามบอล
อ๋อด่าคนอื่นคุณเวย์คุณด่าคนอื่นแล้วแหละมันส่งบอลไม่ดี
อ๋อ อ๋อ โอ้พอดีเลย
อ่ะต่อไปใบไหนคุณโทนี่
เหลือกี่ใบแล้วครับตอนนี้
3 ใบแล้วครับ
โอ้โหแล้วใบเป้งๆเอาแอนเลยไหม
ใบเป้ง LN ก่อนนะครับ LN คุณได้อะไรครับ
ครับ โดผมอยากให้คุณได้โดอ้วน LN
ไม่คุณอะได้อะไรคุณได้อะไร
ผมได้ได้ไม่ได้พูดแดงครับพูดเกลือใช่
เกลืออ่ะคุณกลัวและไอเวได้อะไร
ก็เกลือครับ
อ่ะกระจอก
เกลือทั้งคู่ครับ มีคุณนั่นแหละที่จะชูเชิดชูชูชัย
เกลืออะไรผมได้+8นะคุณโทนี่คุณอย่านะ ดาลี่บายนะ
งั้นนะผมจัดให้ดาลี่บาย
อ๋อ เฮ้ย
แค่นั้นแหละ
ไม่เอา
ซาบูซาบูชิ้น FA ครับ
เฮ้ย BTB
โอ้โห
โอ้อะไรวะ
พอติวเฮีย
โอ้โหโอ้ยไม่น่าคุยหรอกไอ้ตัวเนี้ย
ไอ้เหี้ยไม่แล้วกิจกรรมมันทำอย่างนี้จริงเหรอวะ
สล็อตและเกมต่าง
คือเอาจริงอะสล็อตและเกมต่างๆเฮี้ยกิจกรรมเฮี้ยน่ะ อีสัตว์ กูถามจริง มึงแจกกันแค่นี้เหรอ
อย่างนี้ ถือว่าล่อซื้อไหม
อย่างนี้ถือว่าเว็บพนันล่อซื้อเลย
ๆโอ้ แล้วเขาซื้อได้ด้วยนะ
เย็ดกระเบื้องเอาซื้อกันคนละหมื่นสองหมื่นอ่ะ ใบเนี้ยปีโห E21 มาด้วย
ผมได้อี
E21 ส่งเข้าประกวดตลอด
ผมได้อีเบ็ดอ่ะผมพูดแค่นี้
ผมขอผู้แดงได้ไหมผมไม่เห็นผู้แดงเลยว่ะ10,000ของผมอะ
จัดไปครับ
อ่ะผมให้นะเป็น E21 ได้ไหมชู
เฮ้ย
เอ้ยได้ผู้
แดง
E21 ผู้แดงขอเคลียร์ซ่าแล้วกันเพื่อนรัก
เฮ้ย
โอเค
อ้าวต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไปเลยครับ
เฮ้ย
เฮียเวไอกากเสียพีกระจอกเฮียผู้แดง
เย
EBS
้ อังกฤษ
โอเว่นว่ะ
เชลเลอร์
เออเชียร์เลยบวกแปด
โอเว่นวะโอเว่นแน่เลย
เบลลิงแฮม
โอ้โหบุกเจ็ดไอ้ควาย
โอ้ โหแปดคุณถูกมันเลยนะ
แม่งเอ้ย
ตำนานแมนยู
นี่ไงน้อง
ไอ้เหี้ย นี่กูเติม 10,000จริงปะเนี่ยไม่คุณโทนี่คุณแช่งผมเหรอมีเด็กบอกน้ำเสียงคุณดูเหมือนแบบมันก้านโลกก้าวร้าวอ่ะหรือไง
เนี่ย ไม่มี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 คุณเวย์ผมดูแช่งเหรอคุณเวย์
ไม่มีนะไม่มีนะโอเคนะ
ไม่มีไม่มีไม่มีผม
พี่โทนี่เนี่ยหลายทีไลเวแอบแช่งกูอ่ะ
เปลี่ยน เฮ้ยเฮ้ยไม่มีไม่มี
ไม่มีนะไม่มีนะโอเคโอเคโอเค
ไม่มี
อย่าไปเติมอ่ะกูพูดแค่นี้แล้วกันย้ำอีกทีนึงอย่าไปเติม
อ่ะ
ให้กูเป็นประสบการณ์ที่เลวร้ายคนเดียวพอ
เติม อย่าไปเติมเกมอื่นเหรอ
ใช่อย่าไปเติมเกมอื่นเติมบ้าหรือไงล่ะ อ่ะคุณโทนี่คุณกระถามาเลย
ครับ อ่า
คุณเมีย
เชี่ย
บอก อ่ะ
บอลสาวร้านเหล้าไม่น่าเย็ด
อุ้ยใจเย็นคุณเวสใจเย็นใจเย็นกูจะเย็ดเขาตรงนี้เลย
นี่มันมายืนแบบดึงจีสติงหน้าร้าน
โหดึงจีติงมึงก็
เข้าวินอะ
โอ้โหละแล้วบอกเลยว่า
อยากเอามาดมเลยเหี้ยเอ้ย
เอาไปเลยบอลนายเฮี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 ยเวนายเฮียเวนายเฮียเวนายเย้ได้ไปเลย
เฮียบอลไหนอ่ะดึมดึมมาดะตึมตึมมาดะตึมฮีเวนาฮีเวนาตึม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 ดะปะไป
โท
ไป
เลยครับ
นี่นาจูโทนี่นาจูอ่ะ
เอ้ยเฮ้ยคุณเวใจเอ้ย SPL อ่ะ SPL บวก8บวก 8
เอ้ย เฮ้ยเดียว เฮ้ยโอเคโอเค
เย้
มหังสะมาแกกุงไก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
RW เฮ้ย
สลาตันสลาตัน
สลาตันเฮียอะไร RW ไอ้ควายอ้า
เยอะ คุณนี่นะ
ไอ้เหี้ยบวก8ก็ไม่ได้
คุณแฟนมันเก่งอะนะ
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน
โอ้โห ช่วงนี้ฟอร์ม
แอนโทนีอีลังกา
โอ้เอาเวรังกา
เฮ้ยไม่เดี๋ยวกูบวก8ตีเลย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 
เอ
เฮ้ย้เฮ้ยเฮ้ยจริงปะเนี่ยเพื่อน
ย
ตีเลยตีเลยตีเลยมูลค่ามันแพงด้วยเพื่อนเว้ยเดี๋ยวขอตีก่อนเดี๋ยวขอตีก่อน
เย็ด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 
เย็ดเหี้ยอะไรสัตว์ เฮ้ยเหี้ยอะไร
อุ๊ย
อุ้ยคุยอะไร
เฮ้ยคุณดูดีกาก้ากาก้ามันบั๊กหรือเปล่า
ใส่ไปเลยใส่ไปเลยพี่ราคาบัคขายไม่ออก
โอเคโอเค
อีกตัวหนึ่งเอา111มา คุณว่าผมตีติดปะคุณโทนี่
คุณเบิ้ลซ้ำมาผมว่าติดอยู่
เบิ้ลซ้ำคืออะไร
รอบสอง ก็
ตี
รอบสอง
ก็
ซ้ำเหรอ
มีการ
เหมือนตอนคุณเย็ดกะหรี่แล้วมันแบบเสร็จไวอะไร
ไม่ไปอ๋อมันเสร็จไวผมเลยขอเย็ดซ้ำอะไรอย่างงี้ต้องเสียเงินให้เขาด้วยปะ
ขอเบิ้ล
อ๋อคนละเบิ้ลคุณเวอ่ะผมเอาแพรรี่แม็กควายเยอร์เลยกับตันทีมมาตีบวก
โอ้
อ่ะ อีลังกาขายออกไหมถ้าเกิดตีติดแสนกว่าเนี่ย
โอ้
เฮ้ยออก
คนเขาดักเต็มตลาดเลย
นักเตะแมนยูฮะ
ใช่
จัดไปครับเฮียเว เดี๋ยวผมขอปล่อยชนกันสักประมาณ2,000 ทีนะ
คุณตอนนี้
ครับ
ผมว่าเราต้องส่งกำลังใจช่วยเขานะ
ขอบคุณครับคุณเว
อ่า
แตก แตก
เฮ้ย
แตก
เด็ดเด็ดเด็ด
ใจเย็นเลย
โอ้แล้วเขานิ่งแล้วเขาแบบโอ้โหรวบรวมพลังเลยว่ะ
สมาธิคุณโทนี่เขาเรียกสมาธิ
เฮ้ย เด็กเท่หน้าคุณ
ต้องมี
อะไรนะครับพี่ทะเบียนอะไรนะครับ
เปลี่ยนสี
อ๋อรถผมเองครับ
9999
พอสนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมขยับ
อะไรนะครับพี่มอไซค์เหรอครับเดี๋ยวผมไปขยับครับพี่มอไซค์ทะเบียนเลข9ของผมเองครับ ไอสัตว์เฮียอะไรของมึงอะไปดิ
เฮ้ย
ขอบคุณครับคุณโทนี่
ติดว่ะ
เฮ้ย
ยัง
เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลนี่เบิ้ล
เอาจริงเหรอ
เอาแล้วแต่คุณผมไม่รู้
อ่ะ
เบิร์น
ต้องไงอ่ะน้องๆว่าไง ผมตามใจน้องๆเลย
ถ้าคุณตก
อ่ะไป
แล้ว อะไรอ่ะ
เฮ้ย
ไม่ต้องเลย
โอ้
เรียบร้อยไอ้เหี้ยแม่งเหมือนล็อกเลยแตกแล้วบวกเหลือเท่าเดิม
อยาก
กระจอกไอ้เหี้ยเนี่ยครับน้องผลประกอบการของ 10,000 บาท มึงก็ไปหาเติมกันแล้วกัน
ไม่ผมว่าคุ้มนะ
ขายแม่งทิ้ง
คุ้มกว่ากิจนะ
คุ้มเหี้ยเลยเหรอ